ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันศุกร์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนที่หนึ่ง ในหัวข้อเรื่อง คำอธิษฐานที่มีพลัง และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม กิจการบทที่ สิบเก้า ข้อที่ ยี่สิบ พระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็เกิดผล เจริญ และมีอานุภาพยิ่ง กิจการบทที่ สิบเก้า ข้อที่ ยี่สิบ พี่น้องคะ ถ้าคุณปรารถนาการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตของคุณ เมืองของคุณ รัฐ หรือประเทศของคุณ คุณสามารถทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้น ผ่านทางการอธิษฐานที่มีประสิทธิผล การอธิษฐานด้วยความกระตือรือร้น อาจารย์เปาโลรู้วิธีอธิษฐานที่มีประสิทธิผล นั่นคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเมืองเอเฟซัส และสถานที่อื่นๆ ที่อาจารย์เปาโลทำพันธกิจ อาจารย์เปาโลอยู่ในเมืองเอเฟซัสเป็นเวลาสองปีกับสามเดือน ในช่วงเวลานั้น อาจารย์เปาโลได้สั่นทั่วเมืองให้สะเทือน พระคัมภีร์เปิดเผยอยู่ในกิจการบทที่ สิบเก้า ข้อที่ สิบแปด ว่า มีหลายคนที่เชื่อแล้วมาสารภาพ และเปิดเผยพฤติกรรมของพวกเขา กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ พวกเขาละทิ้งการบูชารูปเคารพ และการปฏิบัตินอกศาสนา และกล่าวยอมรับความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพระเยซูอย่างเปิดเผย และในพระธรรมกิจการบทที่ สิบเก้า ข้อที่ สิบแปด ยังกล่าวอีกว่า ผู้ที่เคยหลงไหลในเวทมนต์หรือลัทธิต่างๆ กลับใจใหม่มาหาพระคริสต์ อาจารย์เปาโลสามารถบรรลุสิ่งนี้ได้อย่างไร อาจารย์เปาโลให้แนวคิดแก่เราเมื่อเขากล่าวในพระธรรม หนึ่งโครินธ์บทที่ สิบห้า ข้อที่ สามสิบสอง ว่า ถ้าข้าพเจ้าต่อสู้กับสัตว์ป่าในเมืองเอเฟซัสด้วยความหวังแบบมนุษย์เท่านั้น ข้าพเจ้าจะได้ประโยชน์อะไร เมื่อคุณศึกษาบริบท คุณจะไม่พบว่าอาจารย์เปาโลเผชิญหน้ากับสัตว์ร้าย หรือถูกโจมตีทางร่างกายโดยสัตว์ร้ายที่ไหน เห็นได้ชัดว่าอาจารย์เปาโลกำลังพูดถึงฝ่ายวิญญาณ อาจารย์เปาโลกำลังกล่าวถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในฝ่ายวิญญาณ จงระลึกถึงสิ่งที่เราอ่านในข้อพระคัมภีร์หลักของเราว่า พระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็เกิดผลเจริญและมีอานุภาพยิ่ง ข่าวประเสริฐมีชัยในเมืองเอเฟซัส เพราะว่าอาจารย์เปาโลเข้าใจวิธีการอธิษฐานด้วยความกระตือรือร้น นั่นคือวิธีที่มีชัยในฝ่ายวิญญาณ ผ่านทางการอธิษฐาน ในพระธรรมยากอบบทที่ห้าข้อที่สิบหก พระคัมภีร์กล่าวว่า คำวิงวอนของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังมากและเกิดผล วลีมีพลังมากคือ เอเนจิโอ ในภาษากรีก ซึ่งหมายความว่ามีพลัง กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ คำอธิษฐานที่มีพลังของผู้ชอบธรรมนั้นเกิดผลมาก ฮาเลลูยา พี่น้องคะ เพื่อทำให้ประเด็นนี้ชัดเจน ยากอบยกตัวอย่างคำอธิษฐานของเอลียาแก่เรา และกล่าวว่า เอลียาอธิษฐานอย่างจริงจัง ในพระธรรมยากอบบทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ด วลีอธิษฐานอย่างจริงจัง หมายความตามตัวอักษรว่า เอลียาอธิษฐานด้วยการอธิษฐาน ด้วยการให้รูปแบบวรรณกรรมแห่งการเน้นของฮิบรู เขากำลังพูดถึงความเข้มข้นแห่งคำอธิษฐานของเอลียา เขาอธิษฐานด้วยคำอธิษฐานที่มีพลัง มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในโลกของเราทุกวันนี้ ซึ่งควรกระตุ้นเราให้อธิษฐานอย่างจริงจังเช่นเดียวกับเอลียา นี้เป็นความรับผิดชอบของคุณในฐานะลูกของพระเจ้า ที่จะหยุดยั้งความชั่วที่ซาตานบงการในโลกของคุณในภูมิภาคอื่นๆด้วย ฮาเลลูยา ให้เราประกาศคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ องค์พระผู้เป็นเจ้าที่รัก ขอบพระคุณสำหรับสิทธิพิเศษ และพระพรของการอธิษฐาน บัดนี้ข้าพระองค์อธิษฐาน ให้การเผยแพร่ข่าวประเสริฐไม่ถูกขัดขวาง เพื่อให้พระคำของพระองค์มีเสรีภาพและได้รับเกียรติ ข้าพระองค์อธิษฐานต่อต้านความกลัว ความรุนแรงและความชั่วร้าย และความอยุติธรรมทุกรูปแบบ ข้าพระองค์เป่าประกาศสันติภาพ ความก้าวหน้า ความมั่นคง และความเจริญรุ่งเรือง เพื่อความก้าวหน้าของอาณาจักรของพระองค์ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระคำของพระเจ้าหนุนใจแก่เราในเช้าวันใหม่นี้ว่า ในเวลานี้มีอำนาจมืด วิญญาณชั่วทำงานอย่างดาษดื่นบนโลกใบนี้ และเราเป็นตัวแทนของพระเจ้าที่เป็นผู้ชอบธรรม มีพลังมาก อธิษฐานและเกิดผลมากเช่นเดียวกัน ขอให้เราลุกขึ้นอธิษฐานอย่างจริงจังในทุกๆวันเพื่อผู้รับใช้ทั่วโลก ให้การประกาศข่าวประเสริฐนั้นถูกทำงานอย่างราบรื่นและมีชัยชนะเหนืออำนาจมืดทุกอย่างได้ พี่น้องคะ วันนี้เราอยู่ที่นี่ วันนี้เราอยู่ในพื้นที่ไหนก็ตาม เราสามารถทำงานของพระเจ้าได้ เราสามารถใช้ความเชื่อของเราเพื่อเสริมสร้างงานของพระองค์ เราเป็นอวัยวะเดียวกัน และเราเป็นตัวแทนของพระเจ้าบนโลกนี้นะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องในการทำงานกับพระเจ้าอย่างมุ่งมั่น เด็ดเดี่ยว และจริงจังในทุกๆวัน พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์